ข่าวฟุตบอลประจำวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ขอคนละหนึ่งไลค์แต่ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดแชร์ให้ด้วยนะ ถึงเวลามารูยานเฟลไลนี่ตัดสินใจแขวนสตั๊ดเรียบร้อยแล้ว หลังเคยเล่นในพรีเมียร์ลีกให้ทั้งเอเวอร์ตันและแมนยูไนเต็ดก่อนที่จะไปค้าแข้งในลีกจีนเป็นที่สุดท้าย มารูยานเฟลไลนี่ อดีตกองกลางทีมชาติเบลเยียมและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพอย่างเป็นทางการแล้วด้วยวัย สามสิบหก ปีเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หลังจากที่โลดแล่นอยู่ในวงการลูกหนังมาอย่างยาวนาน สิบแปด ปี เฟลไลนี่โพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมว่า ผมเขียนโพสต์นี้เพื่อประกาศว่าหลังจากการค้าแข้งมา สิบแปด ปี ผมจะอำลาฟุตบอลอาชีพ ทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อ สิบแปด ปีก่อนหน้านี้ ผมจำได้ว่าเหมือนเมื่อวาน เกมแรกของผมตอนเป็นเด็กเฟลไลนี่เริ่มต้นอาชีพค้าแข้งกับสโมสรสตองดาลีแอชเมื่อปี สองพันหก ก่อนที่จะย้ายไปอยู่เอเวอร์ตันปี สองพันแปด และแมนยูไนเต็ดปี สองพันสิบสาม และมาเล่นให้กับฉานตงไทซานเป็นทีมสุดท้ายในปี สองพันสิบเก้า